สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้เรามาส่งงาน เจาะบ่อบาดาลพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ ชุด สี่แผง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับผม ขณะนี้เวลาก็ สิบหกนาฬิกา เช่นเคย แดดอ่อนๆ น้ำยังพุ่งอยู่เลย ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเจาะบาดาล ติดตั้งชุดสูบน้ำโซลาร์เซลล์ เนี่ยครับให้คิดถึงเราทีมงานเราครับ ทวีทรัพย์บาดาล หรือช่างโจรับเจาะบาดาล นะครับ วันนี้ความลึกก็ ร้อยเมตรเช่นเคย ครับกับบ่อหกนิ้ว ครับเนี่ยไปดูแผงของเรา เราจะใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม โครงสร้าง การเชื่อมการค้ำ นี่ครับปูนเท ทุกอย่างเราใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างครับ แม้แต่เหล็ก เหล็กเราจะปิดปิดหัวให้ทุกตัวครับผมนี่นี่ นี่ครับ เราจะไม่ให้มีช่องว่างครับไม่ให้อากาศเข้าเดี๋ยวขึ้นสนิม การเก็บสาย ครับผม ลูกค้าที่ติดตั้งกับเรา เจาะกับเรา ต้องได้ใช้ยาวๆครับผม แพงแต่จบแน่นอนครับ ได้เสียตังค์แพงๆต้องได้ใช้น้ำดีๆครับ เนี่ยเขาจะเอาน้ำใส่นี่มัน สวนมันจะมี นี่ครับ โอเคครับผม ใครสนใจอยากเจาะบาดาลพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดต่อได้ครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ครับผมสวัสดีครับ